สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ เจ็ดพัน บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Camry สองจุดสี่ จี เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันเก้า ค่ะ Minor Change แล้วนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีครีม ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ระบบ central lock ลายไม้รอบคันค่ะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท Cruise Control นะคะ ม่านไฟฟ้าหลังแอร์ระบบดิจิตอลนะคะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน บาทค่ะ ขอฐานเงินเดือนรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้คนเดียวนะคะที่ หมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ มีม่านด้านหลังด้วยค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ มีม่านข้างด้วยนะคะ Minor change แล้วค่ะ ดูไฟท้ายนะคะ change เรียบร้อยแล้ว รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ เติมน้ำมัน อี สิบ ได้ด้วยนะ ขับดีพร้อมใช้งานค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ รถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Toyota Camry สองจุดสี่ จี เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ปี สองพันเก้า นะคะ เบาะปรับไฟฟ้าก็เป็นคู่หน้าด้วยนะคะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ